ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ได้รวมค้ำจุน พระพุทธศาสนา 10,000 คนอุทิศตนบรรพชา อัญเชิญบรมพุทธา สถิตมหาธรรมกายเจดีย์ช่างงดงามเหลืองอารามด้วยกาสาวพัดดังธงชัยโบกสะบัด บนพื้นปัทภีโลกตะลึงภาพนี้เพิ่งจะเคยมีประวัติศาสตร์คนดี จา